สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กิน วันนี้ครับทุกคนได้นี่เลยครับหอยนางรมตัวบักเอฟตัวบักเอฟตัวเท่านี้เลยนะครับดูสิฮะ เท่าฝ่ามือมากินกันเลยนะครับทุกคนเริ่มต้นจากตัวนี้เลย นี่พริกเผาใส่ลงไปหอมเจียวเราชอบกินแบบจุกๆนะฮะ แล้วเราก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดลงไปอย่างนี้เลยราดลงไปอย่างนี้เลย ไม่พอไม่พอ ไปกันเลยนะครับ คำแรก กระถินทำไมหวานอย่างเงี้ย หอย หอยหวานมากทุกคน อร่อยมาก ฟิน น้ำจิ้มครับเขาก็จะมีความแตกต่างจากสูตรของเราสักนิดนึงเขาก็จะไม่ข้นเท่าของเรานะฮะแล้วก็ของเราเวลาเรากินเราจะแบบกินรสชาติแบบกลมกล่อมอันนี้ก็จะแบบมีความเปรี้ยวแล้วก็ เค็มของเกลือด้วยที่ใส่ลงไปค่อนข้างเยอะนี่เป็นยังไงสามารถแยกได้นะจ๊ะ มาตัวต่อมาแต่ว่าอันนี้คือเราต้องขออนุญาตที่จะต้องแบบเอาอย่างนี้ออกไปก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบฮูปเดียวได้นะครับ เสียดาย ไม่มีกระเทียม ไม่งั้นก็จะครบสูตรครบรสนะครับ ไม่จวดเนาะ ก็เห็น ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด หอมเจียว หวดไปน้ำหกไปน้ำโอ้ย กินเลยนะฮะ เนี่ยตัวเท่านี้ ใครรู้บ้างทำไมกระถินมันหวานน่ะ เขาไม่แช่น้ำตาลเหรอครับ ชอบมาก อร่อย อร่อย เยี่ยมมากอร่อยมาก ทุกคนครับเพื่อความรวดเร็วในการรับทานในวันนี้นะครับ เราก็เลยเอาโรยลงไปก่อนให้จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันทีเดียวกันเลยนะจ๊ะนี่ไป น้ำจิ้ม การกินแบบนี้มันก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะไม่สุภาพบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันต้องหูบกินหูบกินก็คือการแบบการเทเข้าปากโฮกไปเลยนะฮะ หอยนางรม สดตามลงไปนิดนึง กระถินนี่ยังไง ครับมันแช่น้ำปลาแช่น้ำตาลถูกต้องไหมครับถ้าเกิดใครรู้บอกกี้หน่อยนะ อยากรู้เพราะว่าส่วนใหญ่ร้านหอยนางรมที่เราไปกินที่ สุราษฎร์ธานีเหมือนกันมันก็จะแบบกินปุ๊บคือหวานมากหรือเพราะว่าด้วยการกินหอยแล้วมันทำให้ กระถินเนี่ยมันหวานขึ้นขอผู้รู้วานบอกหน่อยครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้จริงๆนะครับน่าทานไหมจ๊ะ มีคนคอมเมนต์มาบอกก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่บอกว่าไม่พี่ไม่ต้องโชว์อาหารทุกอย่างก็ที่พี่กินก็ได้นะครับแล้วก็เพราะว่าอาหารที่พี่กิน มันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อยากให้หลายๆท่านได้เห็นว่าเฮ้ยของเรามันน่ากินแต่ก็โอเคเดี๋ยวจะพยายามลดลงนะครับเนี่ยมันน่ากินเนาะ หอยใหญ่มากอะ หอยเธอใหญ่อย่างนี้ไหม หอย น้ำจิ้มของเขาจะรสชาติแบบ เปรี้ยวนำเปรี้ยวตามและตามด้วยเค็มมีแค่นี้ครับ <laughs> ไม่มีรสชาติอื่น กินกันเลย เจือนเคี้ยวหอย อันนี้หวานหอย หอยหวาน ปกติไม่ถนัดกินหอยนะครับ แต่อันนี้เพื่อทุกท่านที่ติดตามก็ขออนุญาตกินหอยโชว์นะฮะ อาจจะไม่สุภาพไปบ้างเพราะว่าการกินหอยมันต้อง กิน <laughs> โอ้ แถวบ้านเรียกว่าแล้วจะสีเหตุไปนะฮะ ทุกคนอันนี้ตัวสุดท้ายละ และที่อยู่ข้างล่างนี่คือเปลือกหอยเอาลงมาขึ้นมาวางนะครับให้มันเต็มเต็มจาน ตัวสุดท้ายแล้วตัวที่10หลายคนบอกว่ามีตำนานของการกินหอยมานะครับว่า มันจะแบบว่าทุรนทุราย ตะกายฝาใช่ไหม ใครเคยมีประสบการณ์บอกกันหน่อยแต่โดยส่วนตัวกี้ถามว่าเคยไหมมันก็แบบรู้สึกอะแบบ งุนงุนงานงานนิดนึงนะฮะ ในกระวนกระวายมันอาจจะเป็นฮอร์โมนจากหอยมั้งแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามีผลทางการศึกษาที่แบบพิสูจน์ไว้หรือเปล่า แชร์กันได้ครับ จิ้มซีฟู้ด เขาก็ทำน่ากินนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่รสชาติที่เราแบบชอบแบบ 100% นะครับ เปรี้ยวนำเปรี้ยวตาม ซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้กินเปรี้ยวขนาดนั้นกินรสชาติกลมกล่อม ไป มันลงมาแต่น้ำ พริกเผาไม่ลง โอ้ยเรียบร้อยกันไปแล้วกับหอยนางรม10ตัวข้าพเจ้าได้กำจัดมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ น้ำจิ้มเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาจะไม่ยอมให้น้ำจิ้มของคนอื่นมาอยู่ในแก้วนี้เด็ดขาดจะต้องเป็นน้ำจิ้มของข้าพเจ้าเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่อร่อยแล้วก็ มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้อะเราต้องทำเองนะครับ อร่อยแน่นอนนะอ่ะยังไงก็ไปหามากินกันได้อันนี้ซื้อมาทั้งหมด10ตัวตัวละ80 บาทก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยววันหลังจะเอาแบบที่ไม่ต้องเป็นตัวเนาะมันกินยากนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันแบบอร่อยนะมันก็ได้กินแบบความแบบปลื้มปริ่มทางใจเพราะว่ามันเต็มคำเต็มปากดีแต่ว่าจริงๆแล้วเรากินเป็นแบบเล็กๆแล้วเอามายำกันกินดีกว่าจะได้กินแบบไหลลื่นกันไปทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่มาจากไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram ต่างๆที่มากันหลายหลักมากก็ขอบคุณมากที่เข้ามาติชมแล้วก็มาบอกวิธีการมาบอกว่าชอบดูแบบนั้นแบบนี้ได้นะครับยังไงรับฟังทุกความเห็นแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปปรับไปละวันนี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ เปื้อนไปหมดเลยจ้าตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ